ซิตี้เข้าใหม่ปี 2025 ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 200,000 กับคันนี้เลยกับ Honda City 1.5 RS Hybrid คันนี้มาในเลขไมล์เพียง 7,000 กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระจังด้านหน้ากันนะคะ คันนี้มากระจังหน้าสปอร์ตเท่ไฟนะคะ ได้เป็นแบบไฟ Full LED ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว ในส่วนของล้อได้เป็นล้อเดิมโรงงานสีดำขอบ 17 ยางดันลอปติดมากับตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของด้านในบอกเลยว่าคันนี้ได้ตัวท็อปสุดออปชั่นมาให้เยอะ พวงมาลัย multifunction cruise control ในส่วนของ lane watch ตัวนี้ก็มีมาให้นะคะ หน้าจอ touch screen ขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้เป็น Air Auto แบบนี้เลย ในส่วนของเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ระบบ eCVT Auto Brake Hold เบรกไฟฟ้ามีมาให้ครบเลย ส่วนของเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดง Airbag คู่หน้าเลย มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ คันนี้บอกเลยว่าห้องผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสบาย ได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงมาเช่นเดียวกัน และที่สำคัญมีในส่วนของตัวแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยถึง 2 ช่องเลย ในส่วนของคันนี้นะคะได้เป็นรูปทรง 5 ประตู ใครที่ชอบทรง 5 ประตูจัดคันนี้ได้เลย มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้ถึง 2 จุด พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เราใส่พรม 3D ไปให้แล้วด้วยนะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจ Honda City ปี 2025 คันนี้ เลขไมล์เพียง 7,000 วันนี้เอาไปในราคาแค่ 579,000 ประหยัดจากป้ายแดงไปตั้ง 200,000 สนใจรีบจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ